ผีเจ้านายฝ่ายในกรุงเก่า เรื่องเล่าสยองขวัญ ถ้าพูดถึงเรื่องผีในกรุงเก่าหรืออยุธยาแล้วล่ะก็ มันมีมากมายหลายเรื่องราวที่เล่าขานกันมา แต่เรื่องที่ผมได้ยินมาบ่อยๆ และรู้สึกว่ามันมีความน่ากลัวปนกับความน่าสงสารอยู่ ก็คือเรื่องราวของผีเจ้านายฝ่ายในในสมัยอยุธยา เอาล่ะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตาม และคอมเมนต์บวกหนึ่งหรือพิมพ์ว่าชอบฟังให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ กรุงศรีอยุธยาในอดีตนั้น ยิ่งใหญ่และรุ่งเรือง พระราชวังก็เป็นศูนย์กลางของอำนาจและความงาม แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็เต็มไปด้วยเรื่องราวความลับ ความอิจฉาริษยา และการแข่งแย่งชิงดี โดยเฉพาะในเขตพระราชฐานชั้นในที่เป็นที่อยู่ของเหล่าสนม กำนัน และเจ้านายฝ่ายในทั้งหลาย เรื่องเล่าที่ว่ากันว่าเหียนมากๆ คือเรื่องราวของพระสนมเอก พระองค์หนึ่งที่โปรดปรานในพระมหากษัตริย์มาก แต่ก็ถูกใส่ร้ายจากสนมคนอื่นๆ จนถูกลงโทษอย่างหนัก บ้างก็ว่าถูกโบยจนสิ้นพระชน บ้างก็ว่าถูกเนรเทศไปอยู่ยังเรือนท่าที่ห่างไกล ด้วยความแค้นและความอยุติธรรมที่ได้รับทำให้ดวงวิญญาณของพระองค์ยังคงวนเวียนอยู่ในเขตพระราชวังเก่า รอคอยความยุติธรรม และผู้ที่จะรับรู้ถึงความทุกข์ของพระองค์ คนที่เคยเข้าไปสำรวจโบราณสถานในอยุธยาในเวลากลางคืน หรือแม้แต่คนงานที่ดูแลรักษาสถานที่เหล่านั้น มักจะเล่าว่าเคยเจอเรื่องแปลกๆ บางคนบอกว่าเคยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าเวทนา ดังแว่วมาจากซากปรักหักพังของตำหนักเก่าแก่ บางครั้งก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เป็นภาษาโบราณที่ฟังไม่เข้าใจ แต่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกขอความช่วยเหลือ ที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือ มีคนเล่าว่าเคยเห็นเงาของผู้หญิงในชุดไทยโบราณสีม่วงเข้ม ยืนมองออกมาจากช่องหน้าต่างของโบราณสถานในยามค่ำคืน พอเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ไม่พบใคร แต่กลับรู้สึกถึงไอเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมาจากบริเวณนั้น เรื่องที่เล่ากันปากต่อปากในหมู่คนท้องถิ่นก็คือ ถ้าใครเผลอไปลบหลู่หรือไม่ให้ความเคารพต่อสถานที่ในเขตพระราชฐานเก่า หรือพูดจาไม่ดีถึงเจ้านายฝ่ายในในอดีต ก็จะเจอดี บางคนเล่าว่ากลับบ้านไปก็ป่วยหนักโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนก็ฝันร้ายติดต่อกัน เห็นผู้หญิงในชุดไทยมายืนจ้องหน้าด้วยแววตาที่เศร้าสร้อยและโกรธแค้น และมีเรื่องที่น่ากลัวที่สุดที่เล่ากันว่า ถ้าใครที่มีจิตอ่อน หรือมีความทุกข์ความเศร้าในเรื่องความรัก แล้วไปยืนอยู่บริเวณซากตำหนักที่เชื่อว่าเป็นที่สิ้นพระช